เมื่อวานนี้เป็นวันแม่แห่งชาติ
ครับผม อ่า
ลูกๆหลายคนก็เรียกว่าใช้เวลาอยู่กับคุณแม่ได้แบบอิ่ม
ใช่ค่
จ้า
อกอิ่มใจกัน
ะ
แล้วก็มีเหล่าดาราต่างๆนะฮะที่เขาก็โพสต์ภาพเป็น
อืม ครับ
moment ที่น่ารักน่ารัก
อือหือ
ผ่านทางอินสตาแกรมนะฮะวันนี้เดี๋ยวให้ทายดีกว่า
อ่า ได้ได้
โอ้ให้ทายว่า
เพราะบางคนเขาจะโพสต์ภาพขึ้นมาเป็นภาพตัวเองตอนเด็กๆกับคุณแม่ไง
ตอนเด็กๆอ๋
อ๋อจะทาย
ไม่ใช่เป็นภาพ
อ
ตอนเด็กของดาราคนนั้น
ใช่แต่ว่า
อืม
ทายว่าคือใครนะ
ตอนนี้นี่เป็นภาพเมื่อวานนี้ที่ยังไม่ใช่เด็กเป็นปัจจุบัน
ค่ะ
เมื่อวาน
นี่รูปนี้
อ่ะเอ้ย
คุณคิดว่าใคร
อุ้ยคนนี้ใครอ่ะ
ให้เราทายคนไหนเนี่ยมีสองคนนะ
สีแดง
สีแดงหน้าเหมือนมากเลยนะ
สีแดง
โจ๊กโซคู
ซึ่งเขาไม่น่าโตเลยอ่ะ เพ <laughs> ราะตอนเด็กๆน่ารักกว่า
น่าจะโจ๊กโซ
โจ๊กโซคูคุณอ่ะ
คูว่า
เฮ้ยไม่รู้อ่ะจริงเหรอเป็นใครอ่ะ
หน้าเหมือนโจ๊กนะเสื้อแดงอ่ะ
ไม่มีใครหน้าเหมือนเขาแล้ว แล้วเขาก็ไม่น่าจะหน้าเหมือนใคร
เฮ้ย
<laughs> ใคร
พี่เอกกี้
ว้าย
ไม่ใช่ เจ้าตัวเองมาทายทำไม
คุณโจ๊กโซคู
นั่น
อ๋อเหรอ
เป๊ะเป๊ะ
จริงเหรอ
เฮ้ยตอนเด็กๆน่ารักเนอะ
ใช่ตอนเด็กน่ารัก
ตอนโตเหมือนแจ็ค โตเหมือนเขา
<laughs> พระเจ้านะพระเจ้านะระวังระวังระวัง
พระเจ้านะ คนต่อไปอุ้ยดูหน้าพริมมากเลยโจ๊ก
<laughs> หน้าไม่เปลี่ยนเยอะ
ไม่เปลี่ยนเลยอะ
แค่ทรงผมอย่างเดียวเลยเนี่ย
เออ
หน้าแต่ว่าไม่มีแก้มหน่อย
น่ารักน่ารักน่ารัก
อ่ะอีกคนหนึ่งครับ
คนต่อไปฮะภาพต่อไป
โอ้นี่
ใคร
ใครอ่
ยากอันนี้
อะ
ะโ
ใครอ่ะ
แล้วภาพนี้ยากแต่ถ้าดูจากคุณแม่แล้วเนี่ยจะรู้ว่าเพราะคุณแม่เนี่ย
ห
เหมือน
ใส่สูทต้องรวยนะคนนี้ต้องรวยก็น่าจะเป็น
โอ้ยใครอ่ะ
บอกใบ้ให้ว่าเป็นนักมวย
ไม่หน่อย
นักมวย คุณ
นักมวย
สมรักคุณสมรัก
สมรักคำสิง
ไม่ใช่นักมวยสมัยอดีตแล้วต่อมาก็เป็น
อองตวง
ดารา
เป็นดารา
เป็นนักร้อง
นักมวยเป็นดารานักร้องใครอ่ะ
ใครอ่ะ
แจ็คเร็วสิ
นักมวยนักร้อง
หล่อจะทายตีอ่ะมีอยู่คนเดียว
เร็ว นักมวย
อองตวงไง
อองตวงตีบ้านแกสิ
นักร้อง
อองตวงตีตรงไหน
ใครวะ
แจ็คดูเร็วทำงานหน่อย
โตอะไรโตอะไร
เร็ว
โตโน่
โอ้ย
เอาโตโน่เป็นนักมวยเหรอ
โตโน่เป็นนักมวยไง
อ๋อเขามีค่ายมวย
ไม่ใช่มวยด้วย
ไม่ใบว่าเพิ่งเลิกกันจะได้รู้
อีบ้า เดี๋ยวเขาก็มาโพสหาแกหรอก เดี๋ยวเขามาคอมเมนต์ใต้ภาพแกหรอก
เอ้ยแต่คุณแม่สวยนะแม่สวย
อุ๊ยอุ๊ย อุ๊ย อะไรอ่ะคุณเอกกี้
จะไปดูชื่อ
อะไรอ่ะ
อย่าเสียบ
โอเคโอเค
อย่าเสียบ นี่ไงคุณโตโน่น่ารักเนอะ
อะไรอะไรแต่แม่สวยนะ
แต่แม่สวย
ไม่แต่หน้าไม่ชัดโอ้โหอันนี้หนักเลย
ภาพนี้ถ่ายถูกให้เลย200
โอ้
โคตร
ย
ใส่แว่นด้วย
ยากเลย โคตร
ทำไม
ภาพก็
ยากเลยอ่ะ
ยากอย่างนี้
เก่า
ไม่คือภาพเบลอด้วย
ใบหน่อยใบหน่อยใบหน่อย
เป็นนักร้อง แล้วก็ แซ่บ
แซ่บแซ่บด้วยอ่ะ
ใครอ่ะ
ร้องเพลงบอกว่าเขาเรียกว่ามีสไตล์ character ชัดเจน หล่อ
ปีเตอร์คอป
แต่งงานยังนะจะไม่ได้แต่งแล้วใช่ไหมแต่งแล้ว
แต่งแล้วแต่
ปีเตอร์คอปไง
ไม่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เนี่ย
ไม่ใช่ปีเตอร์คอปต้องฝรั่งทีนี้ดูไม่ฝรั่งอ่ะ
โดส่งนะปีเตอร์คอปทำไมปีเตอร์คอปไม่ว่าง
ก็เขาใส่แว่นไง
ปีเตอร์คอปไม่ว่างมาถ่ายรูป
ไม่พี่เอกกี้ไม่ต้องไม่ต้องให้ทายดีไหม
ใครอะ ยอม ยาก
เรายาก
เฉลยไปเลยดีกว่า
ตู่ภพธร
อ๋อ
โอ้โห
แต่ยากมากเลยเนี้ย
ใครจะจำได้
ใครจำได้ตู่
เออยากอ่ะ
ลงภาพปัจจุบันได้มาฮะ
ยากมากอ่ะ
ยังไม่หมดนะอยู่อ่ะคนต่อไป
ใครอีกใครอีก
คนต่อไปเหมือนแจ็ค
เบนชลาทิศ
เอ้ย คุณตอบว่าเป็นเหรอ
ใช่ชัวร์เลย
คุณอ่ะ
แต่หน้ามันผมเหมือนกันนะ
แมนมากเลยอะ
สรุปเป็นแจ็คก็แบบไม่แต่หลอกกับแจ็ค
หน้าแมนอะ
หลอกกับแจ็ค
คุณเบนชลาทิศ
จริงเหรอ
เบนชลาทิศถูกต้อง
พี่เบนเหรอโอ้
นี่คือภาพ
โอ้
moment ที่น่ารักนะฮะที่เรา
เหมือนผมตอนเล่นแฟนฉันน่ะอ้วนดำอ่ะอันนั้นน่ะ
โอ้ย เขาน่ารักกว่าแก
เหรอ
แกไม่ควรเอาพูดคำว่าแฟนฉัน10 ปีแล้ว
<laughs> โกรธอะไรหรือเปล่า
จะ20แล้วป่ะจะ20แล้วป่ะ
เออ
ไม่แล้วพี่เอกกี้เมื่อวานทำอะไรกับคุณแม่
เมื่อวานไปทำงาน
ไปไหน
ไปทำงาน
เสร็จ อ๋อเสร็จ 3 ทุ่มครึ่งปุ๊บก็ไปหาคุณแม่
ค่ะ
ให้คุณแม่ทำอาหารให้กิน
ผมซื้อ
แจ็คอะแจ็คอะ
ทองแล้วก็ซื้อโทรศัพท์ให้แม่
โอ
โอ้ยดี้อ่ะ
รุ่นใหม่แล้วเขาก็แม่ก็ถ่ายแล้วก็
capture
แค่เจอแต่เขาพูดอีกคำ
ว่า
แค่เจอแค่เจอ
แล้วถ่ายได้ไหม
ไม่ได้ เขาต้องพูด capture
โอ๊ยทำไมผมรู้สึก
เอ้า จบแล้วเอ้าคลิปจบแล้ว
เอ้า
เอาจะไม่ได้ดูเลย
ทำไมมันสั้นอย่างเงี้ยคลิปอ่ะ
เออเร็ว
อ้าวหนูยังไม่ได้ดูเลย
ถ้าคุณอยากจะดูคลิปเด็ดๆอีกมากมายของรายการเราสามารถกดปุ่ม
อ่ะ
subscribe ตรงนี้ได้เลยครับ
กดเลย
ตรงนี้นะคะ